เมียฝรั่งจ๋าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ถอยหลังมาพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่า ทำไมยายจ๋าต้องขึ้นหัวข้อแบบนี้เพราะชีวิตทุกคนมีจิตสำนึกมีหัวใจนักให้เพราะเรารักเขาเราไม่ทำให้ถูกตั้งแต่แรก นะคะถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำผิดเราจะได้เริ่มต้นใหม่ให้ถูกไอ้คนที่ได้แล้วเคยตัวแล้วเปลี่ยนนิสัยนะโชว์ความเร็วของเขาให้เราได้เห็นไวมันเป็นข้อดีแก่ตัวเรา นะเราจะได้ตัดเขาจากใจจากความรู้สึกในความที่เราต้องคอยคิดห่วงเขา เมียฝรั่งทุกคนเฮ็ดงาน นะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทมา เหนื่อยแสนสาหัสไม่มีใครอยากรู้ไม่มีใครอยากรับผิดชอบแต่การโชว์ในมุมที่ช่วยร้อยครั้งหนึ่งครั้งแล้วเขาโกรธเขาด่า เขาว่า เออ อึดในหัวใจเลยเออเนาะ จริงๆแล้วเขาเก่งตลอด เราห่วงเขาจนเกินไปไม่มีเราเขายืนอยู่ได้แต่เราไม่มีเงินเราลำบาก เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราทุ่มเทเงินไม่ยอมเก็บเข้าบัญชีตัวเองไม่เคยเซฟให้กับตัวเองเพราะห่วงคนอื่นทุกคนลำบากกว่าตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงใหม่ อย่าใช้ความคิดเพียงมุมดีฉันต้องทำดีให้กับทุกคนมีความสุข ทั้งๆที่เรายังทุกข์และลำบากอยู่ สุขไปด้วยกันทุกข์ไปด้วยกันลำบากมีกำลังใจอันนี้มันจะเป็น สิ่งที่ ทำให้เรามีความสุขการที่จะได้หาเงินแต่ ยามลำบากเรารับรู้เราต้องรับผิดชอบยามสุขสบายเขาเล่อวังอลังการไปแต่ในชีวิตเขามีใครคิดถึงเราผู้ให้มีใครคิดถึงเราผู้ห่วงมีใครคิดถึงหัวใจเราที่อยู่ทางไกลทั้งคิดฮอดคิดถึงนะคะทุกบาททุกสตางค์มีค่านึกถึงแต่ทางเมืองไทยที่ใช้จ่ายแล้วเขามีรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับพ่อแม่นะคะอย่าหวัง แล้วอย่าคิด ที่จะให้ใครสบายกว่าตัวเรา ถ้าเราไม่มีเงินพอ power พอที่จะทำ เราต้องถอยหลังพินิจพิจารณา และเซฟนะป้องกันตัวเองยามแก่เฒ่าวันนี้เราอาจจะมีผัวอยู่เป็นตัวตนเรายังมีเขาซื้อให้กินแต่ชีวิตมันไม่แน่นอน ประสบการณ์ที่เห็นรอบข้าง กับสิ่งที่เจอ มันเป็นบทเรียน ให้เราได้ระมัดระวัง